สวัสดีค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ทั่วโลกนะคะพี่น้องแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับท่านที่เขาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA Channel ด้วยจ้า มื้อนี้มาเจอกับปูนาบ่ได้เจอปูนามานั่งเมาม้อยอย่างนี้โดนแล้วพี่น้องเพราะว่าปูนาเนี่ยวิ่งรอบนะคะวิ่งรอบทั้งสองสองตายายวิ่งรอบบ้านบ้านบ้านหลังใหม่หลังเก่าบ้านอยู่ปัจจุบันวิ่งโอ้ยพี่น้องในวัยเกษียณแทนที่จะว่าจะปลดเกษียณแต่ว่าอัน ก็ยังหาเวียกมาให้เจ้าของเฮ็ดคือเก่าต้องแล้วว่าปลดเกษียณแล้วสิมาอันนั่งเสมิมเจิมอันบ่ต้องอัน เฮ็ดอีหยังหลายพี่น้องตื่นขึ้นมาก็สิได้นั่ง อันเสมิมเจิม อันมองหันมองนี่อยู่ในบ้านนี่ เอาไปเอามามาอยู่ได้หกเดือนพี่น้องมานั่งเสมิมเจิมอยู่ได้หกเดือนบ่ไหวพี่น้องมันเหงาค่ะผลสุดท้ายปูนาก็เลยกับสามีก็เลยนี่แหละสาเหตุที่อ่าทำไมเกษียณแล้วต้องกลับไปทำงาน ทั้งที่อ่าเกษียณแล้วทำไมไม่อยู่บ้านเฉยๆทำไมไม่ไอ ไอออกไปเที่ยวโน่นไปเที่ยวนี่ไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้ไปเที่ยวรอบโลกไปอย่างคือบ่ไปมัน พอเฮาปลดเกษียณจริงๆนี่วะอันเพราะว่าอายุเฮาก็บ่ทันได้แบบว่าถึงอ่า แบบว่าไปไสมาไสลำบากพี่น้องอายุเฮาก็ยังแบบไปไสมาไสยังคล่องอยู่พอมาปลดเกษียณได้หกเดือนนี่เอ้ยมันเริ่มมีอาการแบบ เซ็งเบื่อเหงาแล้วก็เสียดายเวลาทำไมแล้วมันนั่งหายใจถิ่มเสียดายเวลาแต่ละวันปูนากับสามีก็เลยหกเดือนผ่านไปนะคะที่ปลดเกษียณปีที่แล้วเมื่อหกปี อันหกเดือนผ่านไป เมื่อปีที่แล้วค่ะที่ปลดเกษียณกัน ก็เลยมานั่งปรึกษากับสามีปรึกษากันว่าเออ มันไม่ไหวแล้วนะมันเหงานะเราเหงานะเพราะอีกอย่างเพราะเราไม่มีลูกไงถ้ามีลุงมีลูกมากวนใจมาอันนั่นก็ยังสิบ่เหงานี่พี่น้องอยู่กันสองเฒ่าตายายมันก็เริ่มแบบว่ามีอาการเหงาก็เลยปรึกษากันไปเรียนนะคะไปเรียนอ่าเกี่ยวกับ อ่า realtor กันก็ไปสมัครเรียนสามีเขาก็เรียนก่อนสามีเรียนจบก่อนหลังจากสามีเรียนจบปูนาก็เลยไปเรียนหลังจากสามีเรียนแล้วก็ สามีเขาก็ไปสอบเอาใบอนุญาตเป็น realtor ในรัฐฟลอริดา <coughs> แต่ว่า <coughs> ปูนาสอบผ่านในห้องเรียนนะคะ จะบอกให้นะคะ คะแนนเต็มร้อยปูนาผิดไปสองข้อนะคะ ถูกไปเก้าสิบแปดข้อ สุดยอดวะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มีครูติวดีพี่น้อง แล้วอัน แต่ว่าปูนานี่บ่ไปบ่ไปสอบใบอนุญาตค่ะ เพราะว่า อ่ามันจะมีผลต่อ อ่า เงินรายได้ของของอ่าสามีนะคะ เพราะว่า ถ้าเราปลดเกษียณแล้วถ้าเราทำรายได้เกินกว่า สองหมื่น ต่อปี มันจะมีผลต่อการ เสียภาษีเยอะค่ะพี่น้อง ปูนาก็เลย ถ้าสมมุติว่าปูนามีใบใบอนุญาตเราไปขายบงขายบ้าน ถ้าเราทำรายได้เกินกว่า สองหมื่น สองหมื่น ดอลลาร์ต่อปีนี่มันจะมีผลเสียต่อการ เสียภาษีของเงินเงินบำเหน็จบำนาญของสามี ปูนาก็เลยสามีบอกสามีไปเรียนจบเรียบร้อยสอบใบขับขี่บ่แม่นใบขับขี่ใบอนุญาตเรียบร้อยแต่ว่าบ่ไปเลยค่ะพี่น้องสอบซื่อๆสอบเพื่อมาเป็นแนวทางในการ เราจะมาทำธุรกิจบ้านเช่านั่นแหละคือสาเหตุที่ปูนากับสามี ตัดสินใจไปเรียน เรียลเตอร์กันเราจะได้มีลู่ทางมีแนวทางในการที่เราจะมาทำ บ้านให้คนเช่าว่าควรทำยังไงอะไรยังไงแนวทางเป็นยังไงไปทางไหนเราจะได้ศึกษาว่าเอออ่าการทำแบบนี้แบบนี้การบ้านเช่าทำแบบไหนถึงจะดีหรือว่าจะให้เช่ารายวันหรือว่าจะให้เช่าแบบว่าอ่าเป็นรายเดือนหรือว่าจะให้เช่าแบบถาวรอะไรอย่างนี้ก็มาคิดกันหลายๆอย่างจนผลสุดท้ายนี่ก็เลย ตัดสินใจมาทำเป็นบ้านเช่ารายวันเป็น เอ บี เอ็น บี นะคะก็เลย ตอนนี้ก็เลยวิ่งยังเสียพี่น้องก็เลยวิ่ง <laughs> ตอนแรกซื้อหลังเดียวซื้อหลังเดียวเนี่ยโอ้โหไปได้สวยมากเอ๊ะมันชักเริ่มดีเราซื้อหลังแรกนะหกเดือนเมื่อปีที่แล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเราซื้อนะคะโอ้โหยังไม่ปิดยังไม่โอนบ้านเลยยังไม่โอนบ้านเลยคนเข้ามาจองมาจองบ้านเอ๊ะมันรู้สึกว่ามันมาถูกทางปูนาก็เลยแบบหกเดือนผ่านมาเนี่ยหกเดือนเนี่ยปูนากับสามีก็เลยตัดสินใจซื้อมาเพิ่มอีกหนึ่งหลังนะคะตอนนี้กำลังที่ปูนาวิ่งจ้าละวันไปหารับซื้อของตกแต่งบ้านเนี่ยค่ะเพราะสาเหตุนี้ค่ะคือเรา ไม่ได้จ้างคนอื่นกับพี่น้องคือเราทำเองหมดเราซื้อบ้านแล้วเรามาตกแต่งเองหมดเลยเราไม่จ้างคนอื่นเพราะว่าถ้าเราจ้างคนอื่นนี่มันจะช้ามากเราต้องรอคิวเขาไม่ว่างช่างไม่ว่างมันโอ้ยปวดหัวพี่น้องทำเองอยู่กว่าสองคนตายายก็ค่อยๆวิ่งรอบเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะคะแต่ว่ามื้อนี้นะคะปูน่าจะมาเว้าถึง มาเข้าเรื่องอีกเข้าเรื่องนึงนะคะมี เอฟ ซี ปูน่าถามมาว่าอ่า อยาก เขาจะเดินทางมาอเมริกาเนี่ยแต่ว่าได้เห็นข่าวเห็นอะไรเขาบอกว่าโดนบูลลี่โดนโดนเหยียดสีสีผิวโดนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ปูจนาจะบอกนะคะไอ้ที่โดนเหยียดเหยียดสีผิวหรือว่าโดน บูลุงบูลลี่เนี่ยมันไม่ใช่ที่ เมืองแบบที่ปูนาอยู่หรือว่าส่วนมากที่โดนนะคือเมืองใหญ่ๆนะคะ คือเมืองพวกที่อยู่แคลิฟอร์เนียที่อยู่แถวชิคาโกอ่าอิลลินอยส์ชิคาโกหรือว่าแคลิฟอร์เนียซานฟรานหรือว่านิวยอร์กเมืองนิวยอร์กเมืองอะไรที่ใหญ่ๆนะแถวที่คน มีคนที่แบบพลุ่งพล่านนะส่วนมากจะโดนนะคะ แต่สำหรับรัฐต่างๆที่อยู่แบบแบบนอกๆเงี้ยจะบ่ค่อยมีพี่น้องปูนาบ่เคยได้ยินบ่เคยเจอจ้าเท่าที่เท่าที่ปูนามาอยู่อเมริกาได้สิบแปดปีนี่ปูนาบ่เคยเจอ โดนบูลลี่หรือว่าโดนเหยียดสีผิวหรือว่าโดนข่มเหงจากอ่าคนที่เป็นคนอเมริกันนะคะไม่มีค่ะ มีแต่เขาอยากจะมาเป็นเพื่อนกับเรา มีแต่อยากเขาจะอยากมาคุยมาอยากมาอยากไป มาสังสรรค์ไม่อยากเขาอยากมาเป็นเพื่อนนะเขาเป็นเพื่อนเป็นมิตรที่ดีปูนาบ่เคยเจอเช่นนั้นนะคะ ตามที่เป็นข่าวก็อย่าไป ฟังมากว่าเอออเมริกาเนี่ยไม่น่าอยู่อเมริกาเนี่ยโดน คนอเมริกันเหยียดสีผิวคนอเมริกันเนี่ย ตบตีอะไรอย่างนี้มันมันไม่ใช่ทุกรัฐค่ะ เท่าที่เห็นมันก็มีแค่เนี่ยเมืองใหญ่ๆ เท่าที่ปูนาเล่ามา เมืองอื่นๆเท่าที่เห็นปูนาก็บ่ค่อยเห็นเด้ไปไหนมาไหนนี่ก็มีแต่คนไม่เคยเจอนะ ไปไหนมาไหนก็สบายไม่มีใครมามาแบบว่ามา ดูหมิ่นดูแคลนมาข่มเหงหรือว่ามาบูลลี่เรามาเหยียดสีผิวไม่มีค่ะ อันนี้สบายใจได้นะคะ ปูนาไม่เคยเจอตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ไม่เคยเจอเลย มีแต่เจอคนดีๆมีแต่คนเขาอยากจะมาพูดคุยกับเราไม่อยากเป็นมิตรกับเรานะคะ แต่คนที่ อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวปูนาจะมาพูดต่อนะคะกำลังจะเดินทางไปนะคะกำลังจะเดินทางตอนนี้เขาติดต่อมาแล้วนะคะเดี๋ยวปูนาจะไปรับเฟอร์นิเจอร์นะคะ เดี๋ยวมาฟังต่อนะคะ อี พี ต่อไป เดี๋ยวปูนาจะมาเล่าถึง การบูลงบูลลี่นะคะ แต่มันเจอกับตัวปูนาเองเดี๋ยวปูนาจะเล่าให้ฟังว่าใครเป็นคนที่มาบูลลี่ปูนาหรือว่ามาไอ พูดเหยียดหยามมาพูดเสียดสี เป็นใครคนชาติไหนเดี๋ยวมาติดตาม อี พี หน้าฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจปูนาเด้อพี่น้องปูนาจะไปรับเฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวปูนาจะถ่ายให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวติดตาม อี พี หน้าค่ะขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆสู้ผู้สุขคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าได้จ้าเด้ออยู่ดีมีแห้งจ้าสวัสดีจ้า